วันนี้เราก็เตรียมมาอีกถึงสามร้อยยี่สิบสี่ก้อนบอกเลยว่าจุกจุก สามร้อยยี่สิบสี่ก้อนนี่จุกจุกสามล้านประมาณสามล้านสองได้เลยครับสิบห้าลม ขอสิบห้าขนาดใหญ่ก็ได้นะครับหรือไฟก็ได้นะพร้อมแล้ว ลุย โอ้โหขนาดเล็กไอ้ทุเรศ
เรียกว่า
ไป โอ้โหพิษ ไป Easycard เติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยทันใจสายกาชาลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับบอกเลย easy มากสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MellowMae นะฮะและวันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม ROX Next Generation กันอีกแล้วนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราอัดกันไปสามล้านเพชรแดงนะฮะได้เลเวลสิบห้าแล้วก็เลเวลสิบเอ็ดที่มาจ่อรอๆไว้นะ ตอนนี้เราจะมาดูว่าเราใกล้ปลด awake ขนาดไหนแล้วนะครับตอนนี้มันจะอยู่ที่สามสิบสี่ สามสิบสอง สามสิบแต่ถ้าจะทุกชิ้นเนี่ยมีเลเวล ที่ถัดไปรอไว้ละเดี๋ยววันนี้เราจะมาไล่กดกันแต่ที่เป็นไฮไลท์ก่อนเลยวันนี้ที่เราจะเริ่มก็คือ อันที่เรากดค้างไว้ในครั้งที่แล้วนะฮะนั่นก็คือเลเวลสิบห้า จากตรงนี้เราจะมาลองรับแล้วลองลุยกันดูนะครับวันนี้เราก็เตรียมมาอีกถึงสามร้อยยี่สิบสี่ก้อนบอกเลยว่าจุกจุก สามร้อยยี่สิบสี่ก้อนนี่จุกจุกสามล้านประมาณสามล้านสองได้เลยจริงๆถ้าขายนี่คือรวยเลยนะเอาเงินไปทำคอนเทนต์อื่นต่อได้เลยสามล้านเนี่ยสามร้อยก้อน แต่แน่นอนครับอยากเก่งมันก็ต้องไปต่อ และแน่นอนทำคลิปแบบนี้มีเพื่อนๆให้กำลังใจสวัสดีคนดูหน่อยครับ
ดีครับ
อ่า เดี๋ยวเราเริ่มลุยกันก่อนเลยแล้ววันนี้มีพี่วัดกับออฟมาให้คำปรึกษาด้วย เราควรจะลุยกันที่สิบห้าก่อนใช่ไหมพี่วัดเราค่อยได้อันไหนเราก็ล็อกไว้ จะไฟหรือขนาดใหญ่ก็ได้
ใช่ครับใช้อันนี้เป็นเกณฑ์ครับ
จัดปะ
ครับ
ออฟเราเต้นเลยป่าวะหรือเรากดไปก่อนดี
เอ่ออย่าเพิ่งเต้นอย่าเพิ่งเต้นรับมาแล้วกดไปก่อน
อ๋อ จัดไป รับสิบห้าลม ขอสิบห้าขนาดใหญ่ก็ได้นะครับหรือไฟก็ได้นะพร้อมแล้ว ลุย โอ้โหขนาดเล็กไอ้ทุเรศ
เรียกว่า
ไป โอ้โหพิษ ไป โอ้โหอันนี้ทีละสิบก้อนนะ หนักอยู่ มาดูนะว่าสามร้อยก้อนเราจะไปได้ไกลแค่ไหนรอบที่แล้วเราก็คือแบบเปิดมาตอนแรกก็เละอยู่ ไปนะครับไป โกดไอสัตว์เอ้ย ไป เฮ้ยโบนัสขนาดใหญ่พี่วัดต้องอันนี้ละต้องอันนี้ละ
เฮ้ย จบแล้วครับ
มาแล้ว
อา ได้แล้ว ๆ
อ่าจบจบอยู่นะได้ขนาดใหญ่อย่างนี้สวย อย่างนี้แปลว่าถ้าอันนี้สิบเอ็ดเราควรจะล็อกเป็นขนาดใหญ่ไปเลยใช่ไหมพี่วัดให้เซตชิ้นนี้เป็นเซตขนาดใหญ่ไปเลย
ใช่ครับ
มาถ้างั้นเดี๋ยวเรา สิบเอ็ดอันนี้ละกันไปก่อน มา ปึ้ง โอ้ยสิบเอ็ดขนาดใหญ่
เฮ้ย
โอ้
ข้างล่างต่อเลย
อุ้ย
อุ๊ย เฮ้ย
ขนาดใหญ่กำลังมา
อันนี้อันนี้เอางี้หรือเรามากดอันนี้ก่อนเพราะอันนี้มีสิบเอ็ดรอเหมือนกันอันนี้ยังไม่ได้เวลเลย อันนี้มันจะหนักกว่าอื่นพอ
ผมว่าทำ ทำ ทำอันนี้ดีกว่า เพราะว่าเราจะได้ทำ Awake สสามสิบสาม
ใช่ใช่
ครับ
ได้ครับ เพราะว่าอันนี้มันสามสองแล้วอันนี้หนักสุดคืออันนี้ยังไม่มีเลเวลเลย มา หลักๆแล้วว่าอันนี้ต้องเน้นไฟแล้วใช่ไหมพี่วัดเรารับสิบเอ็ดมาก่อน
ใช่ครับ
ไปเลยไฟ สิบเอ็ดโฮลี่ สิบเอ็ด water สิบสองไป โอ้โหไม่มาว่ะ ละลายพฤติกรรมก่อน เฮ้ยอย่างน้อยสามสิบหกไปแล้วหนึ่งชิ้นนะเพื่อนๆ
เออ
สวยอยู่สวยอยู่มามามา ต้องกว่าจะตรงนะครับ ไป ไป ไปโอ้โห ยังนิ่งกว่าออฟเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสูตรพี่วัดเหมือนเดิม
เฮ้ยต้ม
วิ่งวิ่งรอบนี้สองรอบนะครับเพื่อนๆ อันแรกมาจบเร็วก็พักไว้ก่อนมาครับลุยกันต่อ ส่งส่งอีโมจงอีโมจิให้เขานิดนึง นี่ส่งจูบเลย ไปกันต่อนะครับที่สิบเอ็ด ไปสิบเอ็ด water ไม่เอา ไม่เอาโอ้โห ท่าทางอันนี้จะท่าทางอันนี้จะเล่นว่ะ
วอเตอร์มารัวๆเลย
สิบสองไป เฮ้ยสิบเอ็ดไฟว่ะ
ไปไฟมาว่ะ
โอ้โห
แต่ต้องกดหาสิบเอ็ดสองอันนี้อะเสียประเด็นเลยตอนนี้
นะครับ
เอาดีกดเลยมันปล่อยแล้ว
ไปไปยังไงต้องไป ไป รับไฟแล้วไป ลองอันล่างมั้ง
เฮ้ย
สิบเอ็ด
ไม่ว่าไม่ขึ้นให้เลย
สิบเอ็ด สิบเอ็ดโอ้โหเฮียส่งไฟมาหมดเลยว่ะส่งไฟสิบมาหมดเลย
เริ่มเหนียวแล้วครับ
เริ่มเหนียวแล้วสิบเอ็ด สิบเอ็ด เก้าเก้า สิบเอ็ดโอ้โห
โอ้โหแม่ง หนักละ
ครึ่งหนึ่ง
ไม่ขยับให้ละ
ครึ่งหนึ่งต้องปล่อยอันติเราไว้ออฟ
เออเปิดอันติสิบเอ็ดไฟเลยคลิกเดียว
มา เฮ้ยสิบเอ็ดไฟเลยเหรอ มันจะเกินไปนะ
เออ เฮ้ยโชว์อันติแล้วเปิดอันติแล้วมันต้องได้ดิวะ
เปิดอันติมาแล้วขอสิบเอ็ดมาก่อนนะครับพร้อมแล้ว ลุยกันต่อนะปึ้ง สิบเอ็ด สิบเอ็ด
อืม
อื้อหืออย่างเข้มรอบนี้เข้มจัด
เฮ้ย
รอบนี้มา
เออเข้มปั้นเลยเว้ย
รอบนี้แรงแรงต้นหนักปลาย สิบเอ็ด
อืม
อื้อหือสิบเอ็ดเฮ้ยมาแล้วไป
ขึ้นมาว่ะ
ไป อื้อหือ โอ้ยังยังมีอยู่ยังมีของอยู่ลุย
แกได้อยู่
ลุย ลุย
ลุย
เปลี่ยนไปเต้นแนวอื่นเลยท่าทางวันนี้หนักอยู่ว่ะ
อืม
เปลี่ยนท่าบ้างเปลี่ยนท่าบ้าง โอ้ยเหลือเก้าสิบหกก้อนไฟจะมาไว้ เอานะครับ
มาดิ
ลุยอุ้ยสิบสองจบแน่อย่างนี้
เฮ้ยสิบสอง
ไฟ ขอไฟตอนนี้ขอแค่ไฟ ไฟ
อืมไฟไม่โผล่มาวะ เนี่ยได้แล้วสามสามข้างหนึ่ง
เออรอ
แต่ต้องแก้ให้ได้ไฟ
ต้องแก้เป็นไฟก่อน ไฟหน่อย เสียเอ้ยโฮลี่ว่ะ
เฮ้ย
ศักดิ์สิทธิ์จริงไหมถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงส่งไฟมาไฟ
ใกล้แล้ว ไฟกำลังจะมา
พี่วัดมันส่งขนาดใหญ่มามันเกินแล้วอย่างนี้
รับไว้ก่อนก็ได้ครับ
เออรับไว้
แล้วกดเป็นหาไฟไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ไฟใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เพราะว่ามัน
โอเค
มันยังใช้ได้อยู่ครับเราจะได้ไม่
ยังใช้ได้อยู่
ไม่ ไม่ เยอะ ใช่ครับ
จัดไปครับ ไฟหน่อย ขนาดใหญ่ซ้ำไฟ โอ้ยออฟได้สี่ทีเองว่ะ
เฮ้ย
เอาแล้วมึง
เออว่ะมาไหม
ต้องเน้น ๆ แล้วครับ สี่ ทีนี้
ต้องอยู่ในสี่ทีนี้แล้วว่ะ เอานะครับไปไปไป ไฟ ไอ้เชี่ยแม่งส่งขนาดใหญ่ว่ะซ้ำรัวๆเลยว่ะ
เออปล่อยขนาดไม่หยุดเลยว่ะช่วงนี้ ขอไฟ
กดลองหน่อยกดลองหน่อยเอ้ยไม่เคยกดลองเลยออฟออฟแมวเลยไปโอ้โหสิบเอ็ดพิษ สองคลิกสุดท้ายเร็ววะโหวันนี้กดกันมันไปกันเร็ว อันนี้สงสัยต้องมาแก้รอบหน้าแล้วสามสามชิ้นสุดท้ายของเรา
ขาดอีก level เดียวครับ
ครับไปนะครับ
ถึงแล้ว
ไฟหน่อยโอ้โหสิบสองไฟเช็ด
วิ่งมาว่ะโอ้โห
พกดวงมาเต็มกระเป๋าว่ะ
เฮ้ยโหไม่ธรรมดา
โอ้
โอ้โห
อีกสักคลิกเดียวจบแล้วเนี่ย
โอ้โหพกดวงมาเต็มกระเป๋า
เนี่ย
อีก อีกชิ้นหนึ่งครับ
ถ้า
คลิกเดียวจบเลย
นี่ถ้าอันนี้ได้สิบเอ็ดไฟหรือขนาดใหญ่เราก็จะใช้ไปก่อนโอ้ต้องต้องแก้เป็นไฟแล้วป่ะพี่วัดเพราะตอนนี้ขนาดเราห้าแถวเลย
เราเอาขึ้นไว้ก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวเราค่อยมาจัดอีกทีหนึ่งครับ ตอนเราแก้
ได้ครับ โอ้โหแม่งสามหกตอนนี้สามสามแล้วสวยเลย เอาหน่อยเอาหน่อยเว้ยทีเดียวสิบเอ็ดไฟได้หรือเปล่า พร้อมแล้ว ลุย เก้า เวนแท้ ถ้าสองแสนเนาะผมขอเวลาเติมของอีกสักสองสามคลิกแล้วกันนะเพื่อนๆมาอีกสักสามคลิกสุดท้ายนะครับเพื่อนๆอันนี้ได้แล้วสามสิบหกอันนี้ได้แล้วนะสามสิบสามถ้าอันนี้ได้สามสิบสามก็คือเตรียมปลดเลยแล้วค่อยมาแก้ให้เป็นไฟทีหลัง เอาช่องกลางหรือช่องล่างดีเพื่อนๆมีแนะนำไหมคลิกสุดท้ายแบบนี้ วิลืมเต้นเต้นเต้นซะหน่อยเผื่อจะยังกลับมาดวง
ข้างล่าง
มานะครับดูกันในสามคลิกสุดท้าย ขอสิบเอ็ดไฟสวยๆเพื่อปิดซีรีส์ปลดสามสามออฟธาตุไปก่อนพร้อมแล้วไป ไป สิบเอ็ดมา
อุ้ยนิ่ง
ไปโอ้โห แม่งไม่ยอมอันสุดท้ายให้วะไม่ใจดีเหมือนครั้งที่แล้ว
<laughs>
แต่ก็ถือว่าไม่เลวนะ
ใช่
อย่างนี้ถือว่าคุ้มนะพี่วัดคุ้มไหมน่าจะได้อยู่ป่ะครับ
โอ๊ย คุ้มมากครับ เพราะว่าเรา
อืม
เราไม่จมกับอันที่ สิบห้า ไปเยอะครับ เราแป๊บเดียวจบเลย
ใช่
สิบห้า แล้วเราได้ขึ้นมาอีก สอง level เลยนะครับ
อืมจริงๆอันนี้ยังมีสิบเอ็ดแต่เอาไว้ก่อนใช่ครับเอาไว้ก่อนอันนี้มีแต่ไว้ก่อน
แล้วตรงสายด้วย
เท่ากับวันนี้จบขนาดใหญ่ได้เลยสิบห้า สิบเอ็ด สิบ ไว้เดี๋ยวค่อยนี่มาแก้ทีหลัง โอ้ยอันนี้ก็จบไฟใช่ใช่สิบเอ็ด สิบสอง สวยอยู่สวยอยู่ ขาดแค่อันนี้อันเดียวจะปลด สามสิบสามนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อ ถ้าปลดสามสิบสามเสร็จ อันนี้เราจะไปลุยกันต่อที่ออฟยอนนะ ออฟยอนตรงธนูนี่น่าจะหนัก จะเห็นอยู่ว่าตอนนี้ประดับขาดอีกอันเดียวนะอืม ไม่เลวไม่เลวนะ วันนี้ถือว่าใช้ได้นะ ตอนแรกนึกว่าจะเจ็บหนักกับตรงสิบห้าเยอะ ก็ถือว่าโอเคนะฮะ อ่ะ rate rate นี่ก็ถือว่าดีใช้ได้ ช่วงนี้ราคาก็ไม่แพงมาก แนะนำให้ทุกคนมาทำแล้วกันครับ เพราะเก่งขึ้นแน่นอน เดี๋ยวหลังจากนี้ก็คลิปอื่นจะตามมาชัวร์ๆนะฮะ ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจสำหรับชิ้นสุดท้ายให้ผมด้วยนะ และยังไงวันนี้ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ กดติดตามให้ช่อง MellowMae ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ